สักนิดชื่อเพลงอะไรนะ
สาวหลายบาง
เออ
เพลงเต็งในม้วนเลยใช่ไหมเนี่ย
เพลงเต็งที่สาวหลายบางเนี่ยเพลงเต็ง
เอาไปโต๊ดได้ไหม
โต๊ด เออพูดไก่หานี่มันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวออกลูกมั่งเดี๋ยวเทปเทปเต็งมั่ง
เอาเพลงที่คิดว่าจะจะเชียร์ให้ดังอ่ะ
อ่าจะร้องให้ท่านฟังต้องเพลงเนี่ย
อ่าลองดู
สาวหลายบางครับช่วยอุดหนุนด้วยนะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าออกแล้ว
รักสีหนุ่มสงสารสีหนุ่มอุดหนุนเทปชุด สาวหลายบาง สักคนละครึ่งม้วน
อยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
โอ้ โอ้ย
อะไรวะ
ลงข้าวมันไก่แล้วต่อไปจะร้องยังไง
เพลงเอกเลยนะเนี่ย
มีข้าวมันไก่
มีข้าวมันไก่และมีน้ำแข็งเปล่าไหม
ไม่มีน้ำแข็งเป้าใครมาแต่ง
เพลงบ้าบออะไรมีข้าวมันไก่
อย่าไปว่าเขาเพิ่งฟังแค่ท่อนหัวมึงรู้ป่ะเทปพี่หนุ่มยังไม่ทันออกเลยวัดยางพันนกนี่ เหมาสองหมื่นตลับ
โอ้โหเอาไปฟังเหรอ
เอาไปมุงราคาโบสถ์
โบสถ์เก่าน้ำมันหยด
ฟังให้จบกันที่พวกเรา
เอาไปบางอื่นอาจจะดีก็ได้เว้ย อ่ะลองดู
เป็นแรงใจช่วยซื้อช่วยหากันด้วยนะครับ สาวหลายบาง อยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่บางไผ่ สามวัยขายข้าวขาหมู ไม่เจอกันนานมาเจอกันนะที่บางลำพู เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายข้าวขาหมูโฉมตรูขายเสื้อผ้าเด็ก
โอ้